ถ่ายไปหลักฐาน เออ นุ่งเสื้อให้ลูกแต่ละคน โอ้ยตัวนี้แห้งกระติก อย่าเห็ดเล็ดแนวนั้นเอาแล้ว อันนี้นะเล็ดเอา
งามเด้งามเด้โอ้ยงามเด้หล่อเด้เด้หล่อเด้ไปแม่ลูกเนาะ
เดินแบบเดินแบบ ให้งาม <laughs> เอ็ม บริลูกพ้นตกบ่ไปกะยาพ้นตกลูก พ้นตกลูกงามเด้ บ่ไปกะยาพ้นตกลูก งามเด้ อืม โอ้ย เอาโกเอ็ม ลูกให้น้องเขาน้ำเน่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 มันแลดเขาเลย <laughs> เอาอัดเมียมาเรียนน้ำกันมันนี่นะ เออเรียนน้ำกันลูก เอออ้าวเดี๋ยวเจ้าพระจักออกค่ะเด ลิ้นบ่คือหมูเขาก็ให้เลยลูก ลิ้นบ่คือหมูก็ก็ให้เจ้าเลยลูกอ้าว เอาเช็ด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  เช็ดเช็ดจ้าเอออกมาไปดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยคอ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 ย